เอ๊ะ เราเป็นอะไรไปอ่ะ
เอ๊ะ เก่งมาก
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
คือว่า ขอบใจมากนะ
ฉันก็แค่ ไม่อยากปล่อยให้จิโกจูอาละวาด
เออ
มิวสิกซานาดู
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ
อะมาโคปี้นี่
แปลว่าบันทึกเทปสำเร็จไปได้ด้วยดีเนาะ
เขายังชั่ว เออแต่ว่า สุดท้ายก็ยังไม่ได้ขอโทษมาโคปี้อยู่ดีอะ
หืม ดีบีเหรอ อ๋อชื่อผู้จัดการของคุณมาโคโตะนะจ้า
เอ๊ะ เออ นี่มัน
ฮะ โอ้ยเยอะเกิน
คนเยอะ
พยายามเขานะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยยังฟินเลย
เชิญคนต่อไปค่ะ
<laughs> นี่เธอ
วันนี้มาในฐานะแฟนคลับ ขอโทษเรื่องวันก่อนด้วยนะ
ช่างมันเถอะ
คือฉันเพิ่งจะรู้ตัวนะ ว่าตัวเองก็มีเวทีที่สำคัญ เหมือนที่มาโคปี้พยายามทำอยู่ตลอดเหมือนกัน
เอ๊ะ
ฉันอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนมาโคปี้ แต่ฉันก็อยากทุ่มเททุกอย่างแล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถ
แล้วเรื่องที่เธออยากทำ คืออะไร
<laughs> การปกป้องรอยยิ้มของทุกคน
ฮะ
ช่วยจับมือฉันหน่อยได้ไหม อ่ะ
คนอื่นเขารออยู่นะ
ขอบใจมากๆเลยนะ อ๋อ เดี๋ยว อันนี้ซาลาเปาลูกพีชฝีมือของพ่อฉันเองนะ อร่อยมากๆเลยรีบทานก่อนจะเย็นล่ะ
ซาลาเปาลูกพีช
เหมือนจะไปได้สวยเลยนะ
แต่ว่าเรื่องคิวซอฟนี่ยังไม่ชัดเจนเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ฮะ